นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอกัสสะมิง กิลานสะมะเย สัตถา เจตะวันเน วิหารันโต จันตะปะตุมัง อารัพภะกะเทเส สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย อันมานั่งยายแวดเฝ้าเปื้อกระตำเล่ากองบุญ จักหื้อเจื้อหนุนไปปายหน้า จักบอกหื้อถอยจ๊าเสียนาย แป๋งใจ๋ใสผ่องแผ้วเข้ามาสู่ข่วงแก้วอาราม โดยใจ๋งามล้ำเลิศได้บังเกิดศรัทธา ตกแต่งดาไตยตาน มีอาหารลำบ่น้อย ตังก๋วยอ้อยสีใส เอาใส่ในซองก๋วยสลาก เปื้ออุทิศฝากตานหาฝูงญาติกามวลมาก อันต๋ายละคาบไปนาน ลางพ่องจักอุทิศตานไปปายหน้า หวังเอาสวรรค์จั๊นฟ้าและเนรปาน ว่าอั้น เอกัง สะมะยัง ยังมีในกาละคาบนึ่งไส้ ปางเมื่อพระเงาไทยสัพพัญญูต๋นเป๋นครูแก่โลก นำสัตว์ข้ามโอฆะสงสาร หื้อเถิงเวียงนิพพานเป๋นตี้แล้ว พระต๋นแก้วสันถิตสำราญอยู่ตรมานในป่าเจตวันอาราม อันเป๋นอารามแห่งนายอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐีผู้มีศรัทธาดีแต่งสร้างถวายตาน แก่ต๋นองค์คานตี้ไหว้ อันมีตี้ไก๋เวียงสาวัตถี ประมาณว่ามี 500 เจ้นขาธโน ในกาละยามนั้นพระสัพพัญญูต๋นเลิศแล้วก็สัมพอเซิ่งนางแก้วปทุมมาวดี หื้อเป๋นอุบัติเหตุแล้ว พระต๋นแก้วหน่อศรัทธาก็ปวัตติเตสนายังธรรม หิโดยมีแต๊แล ส่วนว่านางปทุมมาวดีหากมีเจตนาดีแต่งสร้าง นางก็ได้ห้างยังกุศล เป๋นต้นว่าได้หื้อข้าวและอาหาร นางก็ได้สละหื้อเป๋นตานก็มีเป๋นอันมากนัก ทราบต่อเต้าเถิงแม้งปัญจขันธ์ แล้วก็ได้กาผันเอาต๋นไปเกิดในห้องเลิศสวรรค์กะเตวโลกเสวยสุขโสดสำราญ สมบัติขานวิเศษก็เพราะเหตุนางปทุมมาวดีได้มีเจตนาดีสละเข้าของเป๋นตาน กับตังอาหารข้าวน้ำนั้นแล ในกาละเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสสัพพัญญุตญาณ เป๋นพระในโลกนี้ วันนั้นนางจันตาปทุมมาวดีก็ได้จุติกลับภาคห้องเมืองสวรรค์ ลงมาเกิดในเมืองปาราณสี นางก็สมฤทธีโดยดีโดยเข้าของ สัมปัตตินองมากนักหนา เถิงวัยยาก๋านขึ้นใหญ่ นางอายุได้ 16 ปี๋ นางบุญมีก็ได้หื้อข้าวน้ำโภชนาอาหารกับตังพระจีวรตานแก่เจ้าภิกขุตังหลาย มีประมาณว่าได้ 7 วันแล้ว ในกาละเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตังหลายก็มานั่งยายเจียรจา เถิงยังนางบุญเรืองจันตาปานตุมาวดีว่านางนี้ประกอบโดยศรัทธา ว่าดูกราเจ้าตังหลายเหย ส่วนนางจันตาปทุมาวดี นางนี้ก็มีใจ๋ใสศรัทธาในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้า นางหน่อเนาก็หื้อตานนานประมาณว่าได้ 7 วันก็มีแล ตะตา ในกาละยามนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้กล่าวว่า ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย นางจันตาปทุมาวดีนี้ไส้ หากมีใจ๋ใสศรัทธาสละโภคาหื้อเป๋นตานอันมาก ก็หากบ่มีแต่ในกาละบัดนี้แล ในกาละเมื่อก่อนเหิงนาน นางก็กระตำบุญหื้อตานมากนักก็มีแล ตะตา ในกาละยามนั้น ส่วนอันว่าเจ้าภิกขุต๋นสลาดก็ยกมือขึ้นไหว้อาราธนา ขอหื้อพระพุทธาต๋นองอาจจุ่งมีใจ๋ขวาเตสนา ยังอดีตาล่วงแล้วหื้อปรากฏแด่เต๊อะ อัตถาสัตถา ในกาละนั้นนา พระสัพพัญญูเจ้าจึงเตสนาจาติเก่านานมาแก่ภิกขุสังฆาตังหลาย ว่า อตีเต กาเล ภิกขเว ปาราณสียัง พรหมทัตโต นามะ ราชา ธัมเมนะ รัจจัง กาเรสิ ดังนี้ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันมานั่งยายแวดเฝ้าในอดีตเก่าเหิงนาน ยังมี พระผู้บานอาขาวจื้อพรหมทัตเต้าราชา ก็อยู่เสวยนคราใหญ่กว้างนามกล่าวอ้างว่าเมืองปาราณสี เป๋นมหาธานีเอกอ้างเหตุว่ามีพระเจ้าจ๊างอยู่เสวยเมือง เต้าบุญเรืองปฏิบัติจอบประกอบโดยราชธรรม 10 ประก๋าน ไพร่ฟ้าสุขบานยิ่งโยชน์ บ่มีเหตุโต้ษโพยภัยกังวลอันใด บ่ถูกต้องเมืองแห่งพระยอดซอย หากสุขเกษมแลนา ตะตา ในกาละยามนั้นเล่า ยังมีนางเนาสมญิงลูกเป่าปิงบอดเศร้า จื้อว่านางหน่อเนาจันตาปันตุมา ตะลงรูปโสภาบอดเศร้า นางนั้นเล่าหากมีศรัทธาก็อยู่ในเมืองปาราณสีแคว้นกว้าง นางนั้นอ้างห่มต่างตาน ถวายแก่หมู่สิกขาบาลบอดเศร้า นางหากถวายแก่เจ้าหมู่ภิกขุสังฆา สังขยาว่าเสี้ยงเข้าของเงินคำมากนักก็มีแล อเถกาทิวสัง ยังมีในกาละวันนึ่งไส้ นางหน่อไทยจันตาปันตุมาก็มาพิจารณาในใจ๋ ว่าอันจะในวันพูกนี้ ก็เป๋นวันดีวิเศษ ข้าน้อยเนตรจักถวายตาน ยังสลากภัตและข้าวน้ำโภชนาอาหารกับข้าวสลากเป๋นตาน แก่หมู่มีสิกขาบาลบอดเศร้า คือว่าหมู่เจ้าภิกขุสังฆา รัตติยา ในกลางคืนรุ่งแจ้งนางก็มาตกแต่งตามดายังวัตถุนานามากพร้อมตกแต่งซ้อมตาดี ก็โดยศรัทธามีแต่เก่านางนอดเน่าแต่งดากันปาลีปุณนาพร้อมแล้วนางแก้วก็ถือเอากันธมาลา เข้าไปสู่ขวงแก้วกูอารามอันเป็นสถานที่อยู่แห่งพระพุทธเจ้า แล้วนางแก้วก็ขอราธนายังพระพุทธาเป็นเก้าพร้อมกับตั้งเจ้าภิกขุสังฆา ว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าและหมู่เจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลาย ผู้ข้าขออาราธนาพระพุทธเจ้ากับหมู่เจ้าภิกขุสังฆาตั้งหลาย ไปรับเอาตานเข้าสลากำพันตาในเรือนแห่งข้าในวันผูกเมื่อเจ้าแดดเตอ กันนางจันตาปันโตมาวดีลาธานานิมนต์แล้วนางก็กาดแก้วไปสู่เรือนตน ในกลางคืนวันนั้นแจ้งแล้วนางหนอแก้วจันตาปันโตมาวดีก็หือตาสาและตาสี ได้ตกแต่งห่างยังเข้าน้ำโภจนาอาหารกันว่าบัวละมวลแล้วก็หือตาน แก่ตนแก้วสัทธาอันมีภิกขุสังฆาเป็นพระทานนางก็หยาดน้ำไม้ตาล ตกเหนือแผ่นดินแล้วนางแก้วก็ผาธนาโดยสัจจกถาว่าพันเตภะคะวา เอมินาปุญเยนะสังกเตวะโลกังโอปัจจันติยะถามิหั ง ภันเต ข้าแด่เจ้ากูโดยเตจะพละบุญกรรมอันนี้นา ขอจงเป็นปัจจัยนำเอาตัวข้าไปเกิดในห้องเลิศเมืองสวรรค์จันฟ้าแม้นว่าข้าเกิดมา ในจาติใดก็ขอให้ข้าได้เสวยสัมปันเตอันมากนักโดยอานิสงส์ อันข้าได้ให้เขาสลากำพันตานิเตว่าอันในกาลยามนั้นพระพุทธเจ้า พร้อมกับโดยภิกขุสังฆาตั้งหลายก็กระทำปัตตาอนุโมทนาซึ่งตาน แห่งนางจันตาปันตุมาวดีอุปาสิกาก็กล่าวคาถา ว่าอิชิตังปัตถิตังตุมหากังขิปะเมวะสามิจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโตปนาลโสยถามณิโจติลโสยถาดุกลาอุปาสิกา อันว่ากำผาธนาแห่งนางนั้นก็จงสมฤทธิดังกำมักกำผาธนา แห่งนางจุเยืองจุพระการเตเจ้าเพียงคู่ตั้งหลายก็กะตำภัตตาอนุโมทนา กับโดยตานแห่งนางแล้วก็ปากันสั่นเข้าในเรือนแห่งนางแล้วก็กลับคืนไปสู่ยังป่าเจต วันนาอาราม อันเป็นสถานที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลตัดสมิงคะเน ในขณะบัดนั้นภาวนังอันว่าหินปันดุกัมปรสีลางอาจอันเป็นติปางอาสนะ แห่งพระญาอินตาเจ้าฟ้าอนห่างกาลังก้อนร้อนกลันดังแข็งน้อยบัดเดียว อาทาสโกอันว่าพระญาอินตาธิราชตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลาย เต้าก็ลำเปิงในหอละไทยก็รู้แล้วเต้าตนแก้วอินตา ก็รู้สัมภาวะโดยพระญาติแห่งตนว่าในวันนี้นางจันตาปตุมาวดี มีศรัทธาดีหือตานเข้าสลากำพันตาแก่เจ้าภิกขุตั้งหลายมากนักว่าอันพระญาอินตา ก็เหตุเสียงสาธุการอนุโมทนาบุญกับนางแล้วก็หือหาฝนแก้วเจ็ดประการ ตกลงมาในเมืองปาราณสีเป็นมหาเมฆาอันใหญ่นักก็มีแล มหาจโนอันว่าเจ้าเมืองปาราณสีตังมวลหันอัศจรรย์นั้นนั้นก็กล่าวคาถา ว่าตานังนามะมหาภาลังโหติจืออันว่าหือตาน ยังเข้าสลากำพันตาก็มีพลังอานิสงส์อันกว้างขวางมากนอกว่าอันในกาลยามนั้นพระยาพมตันตลาจา ก็หันรูปอันโสภาวนาอันงามแห่งนางนงคานจันตาปันตุมาวดี ตี้นั้นพระญาพรหมทัตตราชาก็บ่อาจจักตั้งต๋นอยู่ได้ เต๊าก็หื้อเสนาไปนำเอานางนงเยาว์จันตะปทุมมาวดีมาโดยสีวิกายคำสู่ผาสาทแห่งต๋น แล้วก็ตั้งไว้หื้อนางเป๋นนางแก้วอัคคมเหสี หื้อเป๋นใหญ่กว่านางตังหลายได้ 16,000 นางก็มีวันนั้นแล ตะโต ปัฏฐายะ แลกแต่นั้นไป ไปหน้านางจันตะปทุมมาวดี ก็จ๋ำเริญดีหื้อข้าวปิณฑบาตเป๋นตานแก่พระพุทธเจ้าและภิกขุตังหลายจุวันวัน บ่ได้ขาดสักวัน นางก็กระตำหื้อตานเป๋นอนิจจก๋านบ่ขาด นางบ่ได้ประมาทในกุศลผลบุญ นางก็กระตำหนุนไปบ่ขาด ตราบเสี้ยงเขตอายุแห่งนางก็มีแล สะลังกัมพันตะตานัง ติฏฐิตัง ขียาอันสังวรรณนาวิเศษจา ห้องเหตุยัง อานิสงส์อันได้หื้อข้าวสลากภัตเป๋นตานก็บังคมสมเร็จเสด็จ